คุณพ่อคุณแม่พาลูกมา แล้วหมอตรวจพบว่าลูกมีปัญหาสมาธิสั้นแต่ไม่ได้เป็นเยอะนะ แล้วลูกก็มีสติปัญญาดีนะคะ เราได้ทำเทสแล้ว ทีนี้ก็อยากอธิบายว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กมีปัญหาสมาธิสั้นน่ะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเยอะเนี่ยนะ แล้วยังอยู่ในชั้นเล็กอยู่นะ ตีซะว่าไม่เกิน10ขวบเนี่ยนะ ใจหมอไม่ค่อยอยากให้ยา ถ้าไม่จำเป็นนะคะ คือถ้าไม่ได้เป็นอะไรที่มันรุนแรงไม่อยากให้ยา ทำไมถึงไม่อยากให้ยา ก็เพราะว่าในอนาคตอ่ะมันต้องกินอยู่แล้วนะ แล้วเวลากินก็ต้องกินไปจนโตบางทีถึงมหาวิทยาลัยเลย เพราะว่ายิ่งโตขึ้นเนี่ยก็ยิ่งมี เนื้อหาวิชาที่เราจะต้องเรียนแล้วมันยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตอนเล็กๆอ่ะหมอก็ไม่ค่อยอยากให้ยา ก็อยากให้เราใช้วิธีปรับพฤติกรรม คำว่าวิธีปรับพฤติกรรมหรือ behavior management เนี่ยมันเป็น behavior มันเป็นการจัดการพฤติกรรมให้แบบว่าเพิ่มสมาธิมากขึ้น ในการจัดการตัวเด็กเอง จัดการสภาพแวดล้อมนะคะ เช่นเราจัดห้องให้ดี เราจัดโต๊ะให้ดี เราจัดให้ที่ของเราบริเวณบ้านของเราไม่ค่อยมีสิ่งกระตุ้น แล้วเราก็ฝึกในเรื่องของการทำให้มีสมาธิต่อเนื่อง อย่างที่คุณแม่ไปลองแล้วที่บอกว่าให้นั่งทำ30 นาที แล้วคุณแม่ก็เห็นว่ามันดีขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราทำอันนี้ต่อเนื่องเนี่ย ในที่สุดมันจะทำให้เราใช้ยาช้าลง และใช้โดสน้อยลงนะ นี่อันที่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วที่สำคัญมากก็คือว่า มันเป็นสิ่งแรกที่ควรจะทำในเด็กสมาธิสั้นนะคะ ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก และแม้แต่เด็กปกติทำแบบนี้ก็จะทำให้มีสมาธิดีขึ้นนะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นคำแนะนำของสมาคมแพทย์นะ ที่ได้เขาเรียกมี consensus แบบว่า สรุปแล้วว่าการแนวทางการรักษาเด็กที่มีปัญหาสมาธิจะต้องทำยังไง ทีเนี้ยในทำไมตัวหมอเองไม่ค่อยอยากจะ ใช้ยาตั้งแต่เล็ก เพราะว่าในที่สุดพอสมมุติว่าเราเรียนชั้นม.ต้น หรือแม้แต่ป.6 นะป.6 อาจจะต้องใช้ยา การเรียนมันเยอะขึ้น แล้วบางทีเขาจะต้องไปอยู่ม.1 เขาจะต้องไปสอบเข้าอะไรพวกนี้ บางทีมันต้องใช้ยา เวลาเป็นวัยรุ่นน่ะเด็กจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินยานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการกินยาน่ะทำให้ตัวเองต่างจากเพื่อน โดยเฉพาะเด็กที่กินยาที่เขาเรียกว่าออกฤทธิ์สั้น ที่ออกฤทธิ์ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้น หรือบางคนน่ะกินยาไปก็ออกฤทธิ์แค่2ชั่วโมง ก็ต้องไปกินที่โรงเรียน เด็กก็จะรู้สึกตัวเองไม่เหมือนเพื่อน ในเด็กที่กินยา long acting ที่ออกฤทธิ์ประมาณ 8 ชั่วโมง 6-8 ชั่วโมง กินตอนเช้าอย่างเดียวมันอาจจะดีกว่าแต่ยานั้นก็แพง เพราะนั้นจริงๆแล้วก็อยากให้เด็กฝึกในเรื่องของการปรับพฤติกรรม เพราะการปรับพฤติกรรมเนี่ยจะทำให้เวลาที่เขาคุณพ่อคุณแม่สอนเขาว่าเขาควรจะต้องทำยังไง หรือคุณพ่อคุณแม่แนะนำเขาซึ่งถ้าอย่างที่ดูในคอร์สออนไลน์จะมีบอกเอาไว้ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เด็กนั่งดูไปด้วยนะเพราะจะได้รู้ว่าเขาควรจะต้องช่วยเหลือตัวเองยังไง อันนี้มันจะเป็นเทคนิคที่เขาเอาไปใช้ได้จนกระทั่งโตเลยนะคะ นี่ก็จบเรื่องของว่าทำไมหมอไม่ค่อยอยากให้ยา